สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี หนึ่งสิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
ร้อยเอ็ด เดินขบวน Pride Month แสดงพลังความหลากหลาย เพื่อความเสมอภาคทางเพศ ที่ลานโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่ง บึงพลาญชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชัยยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรมการเดินรณรงค์ สร้างการรับรู้และความเข้าใจความเสมอภาคระหว่างเพศ และร่วมเฉลิมฉลองในเดือน Pride Month ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย และประชาชนทุกกลุ่ม รวมถึงพี่น้อง แอล จี บี ที คิว พลัส เข้าร่วมงานอย่างคึกคัก บรรยากาศเต็มไปด้วยสีสันแห่งความหลากหลาย ไฮไลท์ของงานคือขบวนพาเหรด Pride ที่สะท้อนพลังแห่งความหลากหลายอย่างสร้างสรรค์ ผ่านแฟชั่น สีสัน และการแสดงที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างการเรียนรู้และส่งเสียงถึงความเสมอภาคในสังคม ซึ่งงานนี้จัดขึ้นภายใต้นโยบายรัฐบาล ที่มุ่งมั่นผลักดันสิทธิและความเท่าเทียมของประชาชนทุกกลุ่ม พร้อมยืนยันว่า บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพอย่างเท่าเทียมภายใต้กฎหมาย โดยไม่เลือกปฏิบัติทุกเพศ กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นเวทีแสดงพลังความหลากหลายที่งดงามของสังคมไทย และเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และการยอมรับซึ่งกันและกัน เพื่อร่วมสร้างสังคมที่เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนอย่างเท่าเทียม
เท่าเทียมทุกหัวใจไปกับสเกตมหาวิทยาลัย ราชภัฏร้อยเอ็ด ของมหาลัยเหรอลูก เดี๋ยวลมจะพาวิดีโอที่ลายล้อมอยู่ที่ลานหน้าหอโบสถ์เซ และนี่คือขบวนเดินรณรงค์
เราให้เวที เราให้โอกาส เราสร้างสถานที่
นะครับ แล้วก็ยิ้มเลยหนึ่งสองสาม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดทีมผู้บริหาร สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด โชคดีอย่างที่หนึ่ง เราอยู่ในเมืองไทยที่มี ใคร สถาบันที่สองเรามีสถาบันศาสนา
ก็มีตัวอย่างอย่างเช่นร้านหนึ่งนะครับนั่นก็คือร้านตำกระเทยท่านก็ส่งเสริมในการเขาเรียกว่าจ้างงานเพศที่สาม
มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีก
Market Pride สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ครับ เดี๋ยวคิวของเราจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดครับอ่า นะครับสังเกตว่า
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน